สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับคลิปนี้เจอกันกับแนวทางลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ 7 นะครับเมษายน 2568 นะครับผม ก็สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ 4 นั้นนะครับพี่ๆน่าเสียดายตรงที่ของเราเจาะพลาดแค่แต้มเดียวเองนะครับพี่ๆน้องของเราไม่มี 5 เนาะดีเขาไม่ตอง 4 ตอง 4 ตัวนะครับพี่เนาะ ผลเลข 6 ตัวนะครับชุด 6 ตัว นะครับลาวพัฒนางวดล่าสุดเนาะ5044 4แล้ว504445นะครับ50เลขล่างชุด 6 ตัว 44 เลขล่างชุด 4 ตัว 3 ตัว 445 ของเราเนี่ยเน้น 46 นะครับตัวเจาะไม่มานะครับพี่ๆเนาะ แต่ว่าท่านใดที่เอา 4 ไปวิ่งรูดนะครับพี่ๆเด้งบนเด้งล่างนะครับเนาะสายวิ่งรูดเนี่ยเม็ดเดียวให้ 4 นะครับมาเด้งบนเด้งล่างเลยนะครับเจาะเสียดายนะครับ1ไม่มานะครับในงวดล่าสุดเนาะ ก็ยังดีที่มาสายรูดนะครับ ก็ท่านใดนะครับที่เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับเพราะว่า ท่านใดที่อาจจะเข้ามาติดตามเฉยๆแต่ว่าไม่ได้กดแจ้งเตือนทั้งหมดเวลาผมลงคลิปอาจจะไม่เด้งนะครับเนาะก็ฝากกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างมากเลยที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางนะครับ สำหรับแนวทางในงวดวันจันทร์ที่ 7 นะครับเมษายน 2568 นะครับก่อนไปรับชมแอดขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับแนวทางผมนะครับอาจจะไม่มีสูตรคำนวณให้ได้รับชมกันอาจจะเอาตัวเลขเนาะมาวางให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับผม เลขตารางนะครับ นะครับพี่ๆวันนี้ก็อาจจะมีเสียงดังแทรกเข้ามาผมต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์เนาะนะครับเขาเรียกว่าบ้านข้างๆเนาะเขาอาจจะสังสรรค์กันนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ วันนี้นะครับเลขตารางผมให้ไปที่เลข3เลข4เลข9นะครับ เลข8เลข0เลข2นะครับ903842นะครับผมแนวทางวันจันทร์เนาะ มาดูตัวประกบคู่นะครับผม43 48 49 30 32 39นะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะผมให้ไปที่39 43 แล้วก็ 49 นะครับพี่ๆเนาะ 43 49 39 นะครับสลับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม เลขเด่นตารางแนวทางวันจันทร์นะครับพี่ๆผมได้เด่นพี่น้องนะครับก็คือเลข 3 กับเลข 4 เนาะรองลงมาคือเลข 0 นะครับ เด่นเนี่ย3กับ 4 เนาะรองลงมาคือเลข 0 นะครับ 3 ตัวนะครับชุด 3 ตัวให้ไปที่ 3 4 3 4 3 9 นะครับผม เนาะ3 4 3 4 3 9 นะครับ สายวิ่งสายลูด นะครับวิ่งลูดวันนี้ผมให้ไปที่เลข 4 นะครับพี่ๆผมยังชอบ 4 อยู่นะครับเนาะสำหรับแนวทางวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่ 7 นะครับท่านใดชื่นชอบ ก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับพี่ๆ ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับที่ติดตามรับชมแนวทางนะขอบพระคุณมากๆเลยอย่างงวดล่าสุดนั้นก็มีพี่ๆเข้ามารับชมเยอะมากๆนะครับแต่ว่าตัวเจาะไม่มาเนาะแต่ก็ยังดีที่สายวิ่งสายรูดนั้นเด้งบนเด้งล่างนะครับในงวดนี้เนาะขอให้มาเด้งบนเด้งล่างในตัวเจาะและก็3ตัวด้วยนะครับพี่ๆเนาะก็คลิปนี้ขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ